ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับหูฟังเหรอ ก็บอกไปว่าเดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ส่งให้มันใหม่ก็ได้มันจะเอาชอบเอารุ่นเดิมไอ้ตอสอ่ะมันไม่มีขายแล้วมั้ง <laughs> ยางพัง มึงใส่หูฟังจนหัวตรงกลางมันจะล้าแล้วมันจะล้าจริงๆนะ
กูทำไม่ได้หรอก เพื่อน
หาเพื่อน
มึงดูดิ เหม็นชิบหายเหม็นเหี้ยอะไรวะเพื่อนทำไมมันเหม็นจังวะ
ก็มึง เหงื่ออะไรก็ไม่ค่อยล้างอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ของเพื่อนมีกลิ่นปะ
ไม่มีเพื่อน
ทำไมของเพื่อนมีอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
กูต้องทำอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรวะ โอ้ยไอ้ผีแม่งหลอกกูไอ้เหี้ย
ต้องเอาชนะเพื่อน
นาทีเท่าไหร่
ชนะไอ้ฟ้าร้องใหญ่เลยตอนนี้
กูเห็นไอ้ฟ้าร้องไม่หยุดเลยอ่ะเดินดึงมันมาเดี๋ยวเป็นอะไรของมันอ่ะ
ไม่รู้มันไอ้เหี้ยมันโกรธกูมันจะเคี้ยงมันจะโกรธกูตายอยู่แล้ว
นาทีเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ฟ้าไปไหนวะ
โอเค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 
เห็นด้วยไหม
แต่กูมีสวิตช์เบสไง แม่งไงเว้น ควาย พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนลูกไงวะไอ้เหี้ย ไอหมาเย็ดแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกเหรอวะไอ้เหี้ย ทำพ่อทำแม่มึงนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ย
อีกช็อต
พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกไงวะไอ้เหี้ยลุยกะหรี่
ไม่ อันนี้ช็อตไหนไอ้ช็อตอันนี้ช็อตแรกหรือว่าไปช็อตแรกเดี๋ยวมีช็อตสองใช่ไหม ให้รอให้ดูต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมถูกไหม โอเค
ชาติที่แล้วแม่เป็นเปรตมั้งเนี่ยแม่เลยตายมาอีกรอบเนี่ย
ไม่มึงมีกี่ตัวโอชา มี ใครที่เซ็ตของมา30 อันมึงแบ่งให้เพื่อนคนละ2ดิ
โอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่หรอแบ่งให้หน่อยได้ป่ะแบ่งให้โอชาได้ป่ะคนละ2อ่ะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
รอนานไหมอ่ะ
เว้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะช็อกเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
มันไม่พอหรอกกูพูดเลยที่บอกมันไม่พอจริงๆนะเว้ยกูโกหกนะเว้ย
รวมอยู่ไหนกันรวมอยู่ไหนกัน
หน้าแรงหน้าแรง
โอ้ยเฮีย
คนอย่าลงที่จะนะปืน
คนไหนอ่ะ
มันเซ็ตของให้เพื่อนอยู่
ใครรับแทงไอเดม
กูโดนไปแล้ว
5M
เล่นดีๆนะเว้ยรอบเนี้ย
1 นาทีตีได้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ความพร้อมเราอะมีปะขาดใครไหม
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วตอนครบแล้ว
พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกครับแบบเนี้ยผมจะบอกไว้ สัตว์แต่จะทำไอ้เหี้ย
ขอให้ยูซี่หน่อยดิถ้ามีก่อนเยอะ
ขึ้นรถได้ปะเดี๋ยวโดนแบบเล่นทีเผลออีก
ไม่เหม่อไม่เผลอไม่คุยนะ
เฮ้ยฮัลโหลมีใครเหม่อไหมมีใครเหม่อไหมขอร้องอย่า
ไม่มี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 
อีกนานไหมเนี่ย
พอแล้วขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยพอแล้วก็ย้ายที่ไหมพี่ย้ายที่ไหม
ไม่ขึ้นรถก่อนนับคนก่อนมึงคนหายหรือเปล่ามึงดูใน
นับเองเดี๋ยวกูนับเองกูนับเองไม่ต้องลงรถนะขึ้นรถขึ้นรถกูจะนับ
ลงหนึ่งคนมีคนลงหนึ่งคน
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วๆนี่มอกก็แจบินมันเองทำไมอ่ะ
ไปทำงาน
ไอ้ซัมจะรับหลัง
ไม่สั่งสอนลูกไงวะไอ้เหี้ย
เอใครออกวอลกูเอา
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
เก่งมาก
โอ้หูฟังหลุดเลย
อะไรทำมึงเป็นไรตัวเองอ่ะ
ดูดิ
นี่มอกก็แจบินมันเองทำไมอ่ะ
ไปทำงาน
ไอ้ซัมจะรับหลังนะ
มอกก็แจกับแบมกันเองทำไมเนี่ย
ไม่เบมกันเอง ไม่ได้มอกก็แจแล้วมัน
แป๊บนึงหูฟังหลุดหูฟังหลุดแป๊บนึงนะ
มองไม่เห็นเลย
ร้อยแปดมาตรฐานนะพี่เนาะร้อยแปดมาตรฐานเนาะ
อย่าภาพโคตรมืดเลยเหี้ย
ไปตอนโดนผีแน่เลย
เฮ้ยเอาดีเขาจะเปิดให้เล่นหิมะจริงเหรอ
มืดตึ๊บ
เฮ้ยฮัลโหลยื้อเช้าได้ยื้อเช้านะ
กะหรี่แม่งตายพ่อแม่งตายไอ้เหี้ย
โปมานะโป
ชาติหมา
เล่นแบบนี้อุ้มมองไม่เห็นเลยนะถ้าแอบ
เดี๋ยว
เป็นยากเป็นยาก
ก็เสร็จรถเขา
เหี้ยอะไรเนี่ย
จะบอกให้นะมันสูตรมันกลมกลืนกับเราเลยนะ
แล้วคือเป็นหิมะด้วยเฮีย
ร่างกายเช้านะตอนที่ตี 2:57
แล้วไม่
ลงซ่อมรถได้ไหม
ต้องไปสั่งมา
นี่แรงมากเลยซ้
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค อ๋อมันยัง
มือสั่นเลยว่ะเคย จริงมือสั่น
ได้มาเยอะแล้วไง
ดูตอนพี่โดนหน่อยเหรอ ของพี่ไม่ค่อยโดนเพราะตอนนั้นพี่โฟกัสควยเลยอยู่ก็ไม่รู้ ก็เลยไม่ค่อยนี่เว้ยไม่ค่อยโดนดูตอนพี่โดนหน่อยเหรอ ตอนไหนวะ
แทงป่ะ
ฮัลโหลพูดตัวเนี้ย ไม่บอก
อืม
แต่ว่าพี่เป่าผมเปียวแต่ว่า
อันนี้มันดู preview ไม่ได้ดิ
แต่5 โมง
ให้เขารับหลังกู แหละเดี๋ยวงั้นเอาเขาขึ้นแล้วก็
พี่โทรไปหา
เห็น
ไม่
ที่ใส่มาพี่
ของพี่จำเวลาไม่ได้อะ น่าจะเอาจริงไหมวันนี้เอาจริงไหมถามก่อนเอาจริง
แต่5 โมง
มันไม่มีใครแทงเลยวะฮิโรชิอะ คุยไปแล้ว
พี่
นี่เลยวะพี่
ครับ
จ่อยหน้าอ้วน
ตาย
เราแบ่งต่อให้ยูซี่หน่อยดิมันไม่ได้
อ๋อ
ตั้งแต่ผม
เนี่ยมวย
ฟังนะฟังนะ
สวัสดีค่ะ
เห็นแล้ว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 
เดินไม่ไหวแต่มึงต่อยได้ตัวแค่นั้น
เอามาจอยจอยจอย
เคยมีสองล้อ
กูดูแชทอยู่พอดี
ใช่แล้วกูมีเครื่องนะ
กูไม่มวยกงหรอกแต่ถ้า meeting เมื่อไหร่กูเอานวมไปสอง
เอาดีเอาดีเอาดี
ล้อแพงกว่า 3M
ดูแชทอยู่พอดี
เออแล้วเออไม่แล้วแพงกว่า
สายขาชวนไป
ได้
ตัวมึงยังอ้วนอยู่เลยไม่ได้เหี้ยเด็กตก
ไอ้พี่เถื่อแพงหน่อยล้านหกล้านห้า
นี่มึงใจแดนนี่น้องกูเนี่ยมันเอา
กูอยากได้แฟชั่นปีกมีใครขายแฟชั่นปีกให้กูปะ
ไอ้นี่ไอ้ปีก
เอาปีกคิดมา
เก็บทรงอยู่
ขาวเอาปีกแบบปีกแร่
ไอ้ปีกกิ่งไม้ไอ้ขวดปะล่ะ
ที่ขยะ
ดีนะกว่าแชทอยู่ไอสัตว์
ปีกสอง
กูส่งให้เล่นเสร็จกว่ามึงเล่นตอรี่อยู่เนี่ย
อะไรนะอะไรอะไรกันอะไรกัน
มีเหรอสไนอ่ะ
ฮะบอฮะเจ้ากูดอบแหละ
ฮะ
ปังข้าง
ขบุดประชิ
แล้วตอนนี้มึง drop ยังอ่ะ
แต่กูก็กลัวไอ้เหี้ย
เออ